ค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมนะคะ โดยเป็นกิจกรรมรวมพลังจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจนะคะ ซึ่งกำหนดการนะคะก็จะเริ่มต้นที่ว่าเราจะลงทะเบียนผ่าน Google Form นะคะ นักศึกษาต้องลงทะเบียนผ่าน Google Form นะคะ แล้วก็ หลังจากลงทะเบียนเสร็จนะคะ เราจะมีลิงก์ให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ นักศึกษาเข้าไปทำโดยผ่าน Google Form เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมของจิตอาสาโดยจะเป็นการชมคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ อี พี ด้วยกัน สี่ คลิปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของหลักการรูปแบบของกระบวนการการทำจิตอาสานะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของคลิปในเรื่องของ ผู้นำจิตอาสา แล้วก็คลิปชุมชนจิตอาสานะคะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมจิตอาสาที่คณะบุคลากรของครูเรานะคะ ได้ดำเนินการนะคะ หลังจากที่ชมคลิปแล้วนักศึกษาต้องบันทึกนะคะ ในแต่ละคลิปนักศึกษาต้องบันทึกลงไปในกลตนะคะ ว่านักศึกษาได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนั้นนะคะ และทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะไปทำแบบทดสอบหลังจากท้ายชั่วโมงหลังการอบรมนะคะ เราจะทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะโดยผ่าน Google Form นะคะ ฉะนั้นให้นักศึกษานะคะเข้าเรียนตามกำหนดเวลาที่ลงให้นะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้ชมคลิปนะคะ ในเรื่องของจิตอาสาไปแล้วนะคะ สิ่งที่นักศึกษาต้องทำต่อไปนะคะ ก็คือนักศึกษาต้องไปบันทึกนะคะ ในเล่มกลตที่นักศึกษาได้นะคะโดยที่นักศึกษา ใครที่ได้คู่มือเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ไปแล้วมันจะมีเนื้อหารายละเอียดเกี่ยวกับจิตอาสานะคะ ให้นักศึกษาไปอ่านทบทวนทำความเข้าใจ หรือนักศึกษาอาจจะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่เราส่งให้ดูไปนะคะ แล้วเราบันทึกลงในเล่มกลตนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่นักศึกษาต้องทำต่อไปอีกก็คือนะคะ ในเล่ม บันทึกความดีนะคะ จิตอาสาตัวนี้มันจะมีให้นักศึกษานะคะ บันทึกความดีนะคะของแต่ละคนนะคะ ซึ่งนักศึกษาเปิดเข้าไปนะคะ ในหน้าที่ในบทที่เจ็ดนะคะ ที่จะเป็นในแบบบันทึกความดีนะคะ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ในหน้านี้นักศึกษาเปิดเข้าไปนะคะ โดยที่นักศึกษาต้องเขียนข้อมูลนะคะ รายละเอียดของตัวเองลงไปนะคะ ตามแบบฟอร์มนะคะ ตามแบบฟอร์มของตัวเอง เขียนลงไปให้ครบนะคะว่าข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสาที่นักศึกษาทำนะคะ มีอะไรบ้าง ระบุสถานที่ ระบุวันเดือนปีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ สิ่งที่เตรียมมาก็คือเริ่มตั้งแต่ว่านักศึกษาเตรียมอะไรบ้าง ปฏิบัติยังไงบ้างนะคะ ภารกิจที่นักศึกษาปฏิบัตินะคะ พร้อมกับรูปภาพนะคะ ในเล่มนี้ให้นักศึกษา ถ่ายรูปแปะรูปภาพลงไปในนี้ได้เลยนะคะ สิ่งที่นักศึกษาต้องทำก็คือ บันทึกในเล่มนี้มันจะมีอยู่ห้าครั้งนะคะหลังจากที่เป็นข้อมูลในเรื่องของจิตอาสาเสร็จแล้วในเล่มนี้จะมี ความดีจิตอาสาที่นักศึกษาต้องทำอยู่ห้าครั้งถ้านักศึกษาทำครบห้าครั้งนะคะ ตัวนี้นักศึกษาจะได้กพชหรือกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะนักศึกษาต้องเขียนข้อมูลตัวเองให้พร้อมนะคะ ข้อมูลด้านหน้านะคะนักศึกษาต้องเขียนข้อมูลตัวเองชื่อนามสกุลนะคะ ออยู่ศูนย์ไหนนะคะรหัสประจำตัวนะคะเขียนให้ครบ หากนักศึกษาคนไหนนะคะที่ไม่ได้เล่มนี้นะคะบันทึกความดีเล่มนี้ จะใช้เล่มนี้นะคะบางคนจะได้เล่มนี้นะคะเป็นแบบบันทึกความดีเพื่อการประเมินคุณคุณธรรมนะคะ ส่วนในนี้จะไม่มีรายละเอียดนะคะให้นักศึกษาได้อ่านแต่จะมีให้นักศึกษาบันทึกความดีที่นักศึกษาทำนะคะซึ่งนักศึกษาก็ต้องบันทึกลงไปแบบฟอร์มมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะไม่ต้องตกใจนะคะแบบฟอร์มเล่มนี้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่เหมือนกันทำไมหนูได้เล่มสีเหลือง แบบฟอร์มเป็นอีกแบบหนึ่งทำไมหนูได้เล่มสีฟ้าแล้วสีข้างในเนื้อหาเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะให้นักศึกษาเขียนข้อมูลลงไปตามนี้นะคะส่วนรูปภาพในเล่มนี้มันไม่มีให้ใส่นักศึกษาสามารถที่จะ ถ่ายแล้วปริ้นออกมามาแปะได้ตรงที่มันว่างๆนะคะปริ้นได้ค่ะเล่มนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้านักศึกษาบันทึกครบห้าครั้งนะคะนักศึกษาก็จะได้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะหรือกพชนะคะไปนะคะ ทีนี้ถามว่าจะทำถึงวันไหน ถ้านักศึกษาคนไหนที่ทำกิจกรรมนะคะทำกิจกรรมแล้ว ครบห้าครั้ง นะคะ สามารถที่จะยื่นผ่านครูประจำกลุ่มมาได้นะคะยื่นผ่านครูประจำกลุ่มมาได้หรือบางคนบอกว่าอ่ะ ไม่ค่อยมีเวลาเราให้ตลอดสิ้นเทอมนี้นะคะก่อนที่จะสอบปลายภาคนักศึกษาสามารถที่จะบันทึกไปทำกิจกรรมแล้วก็บันทึกลงไปได้นะคะในเล่มนี้นะคะในเล่มนี้ข้อมูลนะคะเนื้อหาข้างในจะเป็นแบบบันทึกซึ่ง ตัวนี้ จำนวนครั้งมันจะเยอะนะคะแต่ว่า เราจะยึดว่าห้าครั้งขึ้นไปนะคะสามารถที่จะเอามาเป็นกพชได้นะคะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะเล่มนี้อาจจะมีไม่ครบนะคะแต่เล่มนี้ เล่มนี้นะคะสามารถที่จะบันทึกได้ให้ติดต่อขอรับกับครูผู้สอนนะคะ